และนำอาหารเสริมมาด้วย ส่งผลให้เราบังเอิญเห็นคนสองคนป้อนอาหารกันอย่างใกล้ชิด นางจินสับสับสนและสับสน ถามลูกสะใภ้ว่าทำไมไม่พูดอะไรก่อนมา ลูกสะใภ้บอกตัวเองว่าถ้าช้าไปหน่อย บางทีพวกเขาอาจนอนเตียงเดียวกันแล้ว เธอนั่งข้างสามีและกินบันกวนกัด ยกย่องแม่สามีของคุณสำหรับความสามารถในการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมของเธอ ไม่น่าแปลกใจที่สามีของเธอจะวิ่งมาที่นี่ตลอดเวลา ขณะที่ฉันพูดฉันก็กำลังจะถามแม่สามีเกี่ยวกับเคล็ดลับการทำบันกวน แต่นางจินเต็มไปด้วยอุบาย ฉันจะบอกผู้หญิงโง่คนนี้ได้อย่างไร นี่เป็นวิธีที่เธอจัดการลูกเลี้ยงของเธอ อย่างที่พวกเขาพูดสูตรลับบางอย่างไม่ได้ถูกส่งต่อไปยังลูกสะใภ้ด้วยซ้ำ เมื่อกลับถึงบ้านภรรยาของเขาก็อารมณ์เสีย หลังจากเก็บสัมภาระของสามีแล้วเขาก็ส่งเขากลับไปที่บ้านแม่สามี สามีแนะนำภรรยาที่โง่เขลาของเขาว่าอย่าเข้าใจผิด ฉันจะเข้าใจผิดได้อย่างไร คุณเป็นแม่เลี้ยงและลูกชายที่มีความเสน่หาอย่างลึกซึ้ง ใกล้ชิดยิ่งกว่าแม่และเด็กโดยสายเลือด คุณหมายความว่าอย่างไร เขาเห็นลูกชายของครอบครัวปกติ ฉันจะป้อนข้าวม้วนให้คุณเอง สามีของเธอไม่สามารถทำอะไรกับอารมณ์ร้อนของเธอได้ เขาจึงต้องอธิบายให้ภรรยาฟังว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เขาคิดว่าแม่เลี้ยงของเขาเป็นผู้หญิง เป็นการยากที่จะจัดการกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียสามีของคุณ ถ้าไม่ดูแล มีแนวโน้มว่าเธอจะเป็นโรคซึมเศร้า ภรรยาขี้เกียจฟังสามีอธิบาย ฉันจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูรูปถ่ายของทั้งสองคน เธอขอให้สามีของเธอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าเธอกับพ่อเลี้ยงสาวของเธอมีปฏิสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเช่นนี้ ในฐานะสามีคุณจะรู้สึกอย่างไร ชายคนนั้นก็รู้สึกชอบธรรมเช่นกัน เขาจึงสัญญากับภรรยาว่าเขาจะแก้ไขปัญหาภายในหนึ่งเดือน เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างแม่สามีและสามีภรรยา จงใจพูดต่อหน้าแม่สามีว่าจะหาสามีใหม่ให้เธอ อย่างไรก็ตามนางจินก็หาข้อแก้ตัวเพื่อหลบหนีอย่างต่อเนื่อง ยุนฮีจงใจบอกว่านี่เป็นคำขอของลูกชายของเธอด้วย นี่มันเกินความคาดหมายของนางจินอย่างชัดเจน มันคิดอย่างนั้นเหรอ ถูกตัง เขากังวลว่าแม่ของเขาจะเสียใจเกินไป จริงๆแล้ว ใช่ ทั้งคืน นางจินนอนไม่หลับทั้งคืน เป็นเพราะลูกเลี้ยงของเธอที่เธอโหยหาเขา ไม่ได้ติดต่อเธอมาสามวันแล้ว นั่นไม่เป็นไร ดังนั้นจึงเป็นเช้าวันรุ่งขึ้น เธอแกล้งทำเป็นป่วย ลูกสะใภ้เสนอตัวพาเธอไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล แต่เธอขอให้ลูกสะใภ้เรียกลูกเลี้ยงของเธอ แน่นอนว่ายุนฮีรู้ดีว่าหญิงชราคนนี้ต้องใช้กลอุบายของเธออีกครั้ง แต่ได้รับแรงกระตุ้นจากแม่สามีอย่างต่อเนื่อง เธอต้องส่งข้อความถึงสามีของเธอ จากนั้นเธอก็ปรุงโจ๊กให้แม่สามีอย่างพิถีพิถัน แต่แม่สามีบอกว่ารู้สึกเหนื่อยและไม่อยากอาหาร แต่ฉันกังวลอยู่เสมอว่าลูกเลี้ยงจะมาเมื่อไร ยุนฮีทนไม่ไหวอีกต่อไป เริ่มพูดคุยกับแม่สามีด้วยเสียงที่รุนแรง มีชายชราคนหนึ่งล้มชักโครกเพราะไม่ได้กินข้าว คุณบอกว่าฉันแก่แล้วเหรอ ดูหน้าแก่ๆของเธอยังแซงทำเป็นสาวอยู่เลย ยุนฮีสาปแช่งในใจเธออย่างเงียบๆ แต่ภายนอกทำเป็นว่าไม่มีอยู่ตรงนั้น เธอจงใจบอกผู้หญิงไม่ให้กินข้าว เบ้าตาจะจมลง นางจินกลัวมากจนลุกขึ้นยืนกินข้าวไปสองชามทันที ในขณะนี้กริ่งประตูดังขึ้นด้านนอก นางจินคิดว่าลูกเลี้ยงของเธอกลับมาแล้ว ซ่อมผมของคุณ แล้วแซงทำเป็นหมดหวัง แต่คนที่เปิดประตูและเดินเข้าไปคือหมอที่ลูกเลี้ยงของเขาเชิญ ยุนฮีมีความสุขมาก เพราะในที่สุดสามีของเธอก็รู้วิธีรักษาระยะห่างจากแม่สามี เมื่อนางจินเห็นลูกเลี้ยงก็ส่งแต่หมอเท่านั้น ทันใดนั้นใบหน้าของเธอก็ซีดลงด้วยความโกรธ แม้ในเวลากลางคืนฉันยังรู้สึกอาเจียนเป็นเลือดและนอนไม่หลับ เธอเดาว่าลูกสะใภ้ของเธอกำลังควบคุมลูกเลี้ยงของเธออย่างแน่นอน อย่าปล่อยให้เขามา อย่าลังเลที่จะรบกวนฉัน ฉันมีวิธีปฏิบัติต่อคุณเสมอ วันนั้นลูกเลี้ยงของเธอต้องการโทรมาถามเกี่ยวกับเธอ อีกด้านหนึ่งนางจินเล่นเกมที่นุ่มนวลและแน่นหนา เมื่อเธอเห็นสายเรียกเข้าเธอก็จงใจไม่รับ ลูกเลี้ยงกังวลว่ามีบางอย่างผิดปกติกับแม่เลี้ยงของเขา เลยตัดสินใจไปดูหลังเลิกงาน นางจินคาดหวังสิ่งนี้อย่างชัดเจน เธอรีบจัดทรงผมของเธอ เตรียมตัวสำหรับการนัดหมายครั้งต่อไปของคุณ เห็นลูกเลี้ยงของฉันเดินเข้ามา เธอดูไม่แยแส พูดถึงการส่งลูกเลี้ยงกลับบ้านต่อไป ทำไมคุณถึงไล่ฉันอยู่เรื่อยฉันมาที่นี่เพราะว่าฉันเป็นห่วงคุณ กังวลเกี่ยวกับแม่ความกังวลใจก็มาแค่ตอนนี้เท่านั้น แม่สบายดีไม่ต้องเป็นห่วง กลับบ้านไปดูแลครอบครัวของคุณ นี่คือครอบครัวของฉันด้วย เชือกอ่อนหนึ่งเส้นผูกให้แน่น จับลูกเลี้ยงได้สำเร็จโดยตรงและง่ายดาย จากนั้นทั้งสองก็เล่นซ่อนหาที่บ้าน ทำให้นางจินเขินอายจนต้องปิดหน้า ทั้งสองใช้เวลาอย่างมีความสุขอีกหนึ่งคืน แต่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้น ผีสามีได้กลับบ้านแล้วจริงๆ เห็นภรรยาของเขาทำสิ่งที่ไร้ยางอายแบบนี้ แม้แต่ภายใต้กระแสทองคำเขาก็ไม่สามารถพักผ่อนได้ นางจินเพิ่งกลับมาถึงบ้านตอนเย็น พี่เลี้ยงเด็กวิ่งไปด้วยความตื่นตระหนก บอกว่าเธอเห็นผีเจ้านายของเธอ คุณจินพบว่ามันตลกมาก เธอถามพี่เลี้ยงเด็กว่าสมองของเธอมีน้ำขังหรือไม่ แต่พี่เลี้ยงพูดอย่างจริงจังมาก เธอบอกว่าตอนนั้นเจ้านายซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องนั่งเล่น แต่นางจินไม่เชื่อเช่นนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผีสามีของเธอกำลังนั่งอยู่บนโซฟา เขาจ้องมองที่ภรรยาของเขา แต่ภรรยากลับมองไม่เห็นอะไรเลย สิ่งนี้ทำให้พี่เลี้ยงกลัว พี่เลี้ยงเด็กชี้ไปที่โซฟาแล้วพูดกับเธอว่า ผีอยู่ที่นั่น คุณจินคิดว่าเป็นเพราะพี่เลี้ยงต้องการขึ้นเงินเดือน เธอจึงหยิบเงินออกมาจำนวนหนึ่งและขอให้พี่เลี้ยงไปรับ แต่พี่เลี้ยงเด็กยืนกรานที่จะลาออกจากงาน ก่อนออกเดินทางเธอบอกเธอว่าแม่ของเธอเคยเป็นแม่มด ดังนั้นทุกสิ่งที่เธอเห็นจึงเป็นความจริง แม้ว่าตอนนี้นางจินจะมั่นใจเพียงครึ่งเดียวแต่เธอก็ไม่รู้สึกกลัว แต่เธอรู้สึกเหมือนเธอมีเหตุผลใหม่ที่จะใกล้ชิดกับลูกเลี้ยงของเธอมากขึ้น ดีมาก ฉันมีเหตุผลที่ต้องเปลี่ยน เธอวิ่งไปที่บ้านลูกเลี้ยงกลางดึก แซงทำเป็นว่ากลัว เธอเล่าเรื่องบ้านผีสิง ยังบอกด้วยว่าหลังจากพี่เลี้ยงลาออกเธอก็กลัวที่จะอยู่คนเดียวจริงๆ หลังจากเรื่องไร้สาระมากมาย เธออยู่บ้านลูกเลี้ยงได้สำเร็จ ภรรยาของเขาถึงกับตะลึงเมื่อเห็นเช่นนั้น แค่โน้มน้าวสามีของฉันให้รักษาระยะห่างจากแม่สามี ตอนนี้มันดีแล้ว เชิญพระโพธิสัตว์ผู้ขัดขืนไม่ได้นี้มาที่บ้านโดยตรง พรุ่งนี้นางจินเก็บสัมภาระเตรียมย้ายไปบ้านลูกเลี้ยง เกินกว่ามนุษยธรรม ก่อนออกเดินทางเธอก็ทำงานให้สามีด้วย อาหารจานโปรดของเขาตลอดชีวิตของเขา กรุณานั่งลง หญิงชรานิสัยไม่ดีก็ไม่กลัวผีเช่นกัน เธอนั่งตรงข้ามอย่างสงบและคิดกับตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังในตัวฉัน แต่ขอให้ทุกอย่างผ่านไปเถอะ ฉันทำอะไรกับคุณ ฉันอยู่กับเขามาเกือบสี่สิบปีแล้ว ฉันทำทุกอย่างที่ต้องทำ และเขามีชีวิตอยู่นานพอสมควร ฉันนำความสุขมาสู่ชีวิตของคุณ เขาสนุกมามากพอแล้ว ตอนนี้ฉันก็อยากจะมีความสุขเช่นกัน ฉันยังเป็นมนุษย์และผู้หญิง ฉันไม่เสียใจ อย่าตำหนิฉัน นี่เป็นมื้อสุดท้ายที่ฉันเตรียมไว้สำหรับคุณ สนุกไปกับมันแล้วจากไป